มาเปิดมา สวย มาดิ สวย อันตรายจัด อุ้ย เอาดิ รูดให้หมด รูดให้หมด สวย ถึงจัด มีด้านบนอีกสอง ดีนะมันยังพอมีเขียนบอกนะคนดูเนาะปั๊บ อุ้ย โดนตบ โดนตบหัว สวยจิม นั่นแหละ โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Darkest Day Mobile กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะเป็นเกมผมว่าแนวเอาชีวิตรอดมาใหม่นะท่านผู้ชมนะโคตรมันเลยแหละคนดูอ่าตอนนั้นผมได้ทดสอบแบบ ซี บี ที ของประเทศเกาหลีไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟ global นะท่านผู้ชมนะวิธีการโหลดก็ มีให้เล่นในส่วนของมือถือ Android เนาะก็ไปโหลดผ่านเจ้าตัวแอป เอ พี เค แล้วมาลงนะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ละกันเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าไปคนดูเราจะไปเล่นกันเลยนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณเครดิตจากช่อง Gaming Mobile นะท่านผู้ชมนะ ไป let's go วู้ฮู้ เออรอบที่แล้วมันเป็นแบบว่าเราเล่นไปแล้วนะ มันจะแบบสไตล์คล้ายๆกับเจ้าตัว DayZ WarZ คนดูคล้ายๆกัน นี่มีคัสส่ง cutscene ด้วย โอเคเอา skip skip ได้ไหม เย่มาแล้วนะครับ นี่โอ้ภาพสวยจัดๆเลยนะคนดูผมบอกเลยนะฮะ เอาเว้ยเอาเว้ยมาว่าเดินมาแล้ว โอเคเจอกับเพื่อนตรงนี้นะครับ นี่ซอมบี้เต็มเลยว่ะแถวนี้ อ่าคุยสักหน่อยดู สวัสดีสวัสดีเพื่อน โอเค ผมอันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน test นานขนาดไหนนะท่านผู้ชมนะ โอเค let's do it นี่ได้ปืนมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวยิงซอมบี้แถวนี้ได้ไหมวะ โอ้โหซอมบี้เต็มเลยแถวนี้ เอาว่ะ ผมจำได้ว่ารอบที่แล้วผมเล่นไปแล้วนี่ อ๋อปุ่มยิงยิงไม่ได้ตรงนี้โอเคต้องเป็นปุ่มวิ่ง ไป โอ้ภาพสวยนะคนดูนะดูดิ ภาพสวยใช้ได้เลยเนี่ย
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
เหมือนมันเพิ่มให้เต็มจอนะรอบที่แล้วที่ผมมา test มันเพิ่มมันไม่มันไม่ได้นั่นให้เต็มจอเลยนะนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้รอบที่แล้วมันไม่ได้ มีให้เล่นเต็มจอแบบนี้นะครับอืม มันมีแค่ครึ่งจอตอนนั้นน่ะเหมือนแบบระบบมันยังไม่สมบูรณ์ดีเฮ้ยโอ้โหซอมบี้ อื้ออื้อยิงหน่อยเพื่อนโอ้โหเลือดสาดกระจายคนดู เนี่ยแบบเหมือน WarZ DayZ อ่ะแล้วก็เหมือน State of Decay อยู่นะ คล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Lost Light ด้วยประมาณนึงนะครับนี่ loot ให้หมดเลยโอเคเก็บของอ่าเปิดกระเป๋าแพ็คใส่ปืนโอเค equip สวย very good boy เย้ เฮ้ยไอ เน็ตมัน ping เปล่าวะคนดูผมไม่รู้ว่ามันเน็ต ping เท่าไหร่ไง เนี่ยเวลาผมกดปุ๊บมันจะมีความแบบหน่วงๆช้าๆหน่อยนะโหลดศูนย์ก่อน โอ้แต่ภาพสวยใช้ได้คนดูดูด้วย ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวปรับตั้ง white trigger ใหม่ก่อน โอเคตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ dodge หลบ ปั๊บ โอเค ลูกโม่นี้ผมว่าไม่ไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่หรอกนะคนดูนะ โอ้ข้างในเต็มเลยเปิดประตูเข้ามา เออลากหัวกลมๆครับ เออ สวยสวยมาเฟรนบูเก็บสองครับมาเอ้ยเก็บสองก็ชิวไม่ชิวไม่ชิวได้ไง โอเครูทก่อนเลยครับอันนี้เป็นยานะนี่น่าจะเป็นยานะครับใช้เป็นวัคซีนนะ แต่ภาพใช้ได้อยู่นี่ผมปรับภาพสุดเลยเด้อคนดูเด้อเล่นบนมือถือ อาร์ โอ จี Phone เจ็ดนะครับอันนี้ ขอปรับเสียงเพิ่มอีกสักนิดนึง ดูดิ โอเค ให้แบบทุกคนได้ยินเสียงเกมด้วยไง ไป Come on baby เดี๋ยว นี่มันต้อง ต้องกดปุ่มวิ่งด้วยอ่ะมันมีค่า stamina ปุ่มวิ่งด้วยนี่หว่า โอเค แอบแอบมองเธออยู่นะจ้าแต่เธอไม่รู้บ้างเลยเฮ้ย โหซอมบี้โคตรเยอะตรงนี้ หนีเข้าอุโมงค์มาแล้วคนดู นี่โหแค่โอ้ยแต่ผมว่าภาพใช้ได้ว่ะ แหลมเลยนะเนี่ยแหลมจัดเลยนะ คนดู มา คุยกับ เพื่อนเราก่อนจิมจิมฮิมคุ เอาละเพื่อนเอาไงดี ไป กดติ๊กขึ้นมานี่ skill อ๋อมีการเรียนรู้ skill ด้วยนะ skill lean skill learn ไม่ใช่ lean เอาไหนดี passive effects โอเค ไปครับที่นี่ให้ไปโซนนู้นใช่ไหมอันนี้เราไปแถวโซนหมู่บ้านนะนะคนดูนะ โอ้ภาพถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้กว่าเมื่อก่อนมีค่า stamina มุมบนซ้ายมือสีหลอดสีฟ้าด้วย อ่าผมดูในส่วนของการปรับตั้งแป๊บหนึ่งนะ เอ่อฟันเฟือง อันนี้ภาพคือปรับสุดแล้วนะคนดูนะ นี่ผมปรับให้ดูนี่กราฟิกนี่คือสุดแล้วนะครับ View distance นี่ frame rate เอาหกสิบเลยนะครับ Screen Resolution Device Max เลยอ่ะ ก็ถือว่าปรับภาพปรับภาพสุดแล้วนะฮะ ที่มีนะตอนนี้นะเออ ที่ทำได้ที่มือถือผมทำได้อะ แต่ภาพใช้ได้คนดู เอาว่าเอาว่าอู้แต่ภาพสวย ภาพสวยโอเคเลยแหละ ไหนตรงนี้พายเดินเข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้ไหม <coughs> มา ซูมได้นะคนดูนะอันนี้ โอเคข้างในไม่น่าจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะ เอาตังประตูหน้านะครับ โคสโด โอเค ลงจาก
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
ว้าวโหกูใช้เลยนะเนี่ยรูทออเลยเลย เก็บปืนนี้ก็อิ่มดีครับ แล้วเปิดกระเป๋าดูก่อนนะครับผมต้องเปลี่ยนปืนมา เอ่อเป็น equip สองแล้วกันอันนี้ เกมค่อนข้างที่จะปิงอยู่นิดๆนะท่านผู้ชมนะ มีความปิงปิงอยู่นะครับเกม โอ้ นี่มากับจิม มากับจิมโนตรึงไป อ่านี่คล้ายๆ State of Decay จัดคนดูเข้าโซนบ้านแบบนี้มีให้เข้าไปเคลียร์ซอมบงซอมบี้ในบ้านนะครับท่านผู้ชมนะใช่เลยแหละแบบนี้แหละที่ว่าบอกว่าใช่มาเปิดมา สวย มาดิ สวย อันตรายจัดอุ้ย เอาดิรูดให้หมดรูดให้หมด สวยตึงจัด มีด้านบนอีกสอง ดีนะมันยังพอมีเขียนบอกนะคนดูเนาะปั๊บอุ้ยโดนตบโดนตบหัวสวยจิมนั่นแหละ นี่จิมเราแม่งพระเอกจัดเลย อ่าทีนี้เราไปข้างล่างกันดีกว่า อิสมาเฟชั่นกว่าน้อยเต็มกางเกงอย่าหาเรื่องผมมาเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง โอเค yeah be careful เราให้เพื่อนเราเฝ้าไว้นะครับ ตรงนี้เราจะไปจุดนู้นต่อนะครับ เย้ เราเอาผู้คนเข้ามาอยู่นี่เหมือนคล้ายๆกันเลยเหมือน State State of Decay อะคุณดู เพราะว่ามันแบบมีการแบบสร้างทรัพยากรหาเพื่อนมาอยู่ในในบ้านใน safe zone เรานะ safe house เรา ใช้ได้ใช้ได้ Repair โอเค มันให้เราทำการซ่อมปืนนี่ไง โอ้โห ปืนตรึงนะเนี่ย ไปจุดไหนต่อสิบเก้า นี่มาคุยก่อนนะครับ Take it easy. Yeah. ไป เก็บกระสุนก่อนหน้านี้ โอ้อันนี้ unlock safe house นี่ เอาของปืนเข้ามาเก็บนะครับ ลง store ไว้ก่อนนะ เออ แล้วผมจะเอ่อเปลี่ยนนะครับ เป็น equip สอง อันนี้เป็น equip หนึ่ง พวกผมจะเก็บไว้ในในในตู้เซฟนะท่านผู้ชมนะ น่าจะ work กว่านะ store โอเคสวย ว้าว เอาเว้ย เอาเว้ย โอเครับ quest ก่อนนะครับ เนี่ยมันจะมีแบบผสมภาษาอังกฤษกับภาษา ภาษา เกาหลีด้วยนะท่านผู้ชมนะ จะมีแบบผสมผสมกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเพื่อน เอาเว้ย เอาเว้ย เนี่ยอุ้ยภาพสวยใช้ได้อยู่นะคนดูนะ ถือว่าโอเคเลยแหละ Yeah very good ไปครับที่นี่ เดี๋ยวไปเคลียร์บ้านหลังนี้ก่อนดีกว่า มา ซอมบี้เยอะหรือเปล่า นี่เปิดมาบ้านมามีเลยตัวหนึ่งคนดูสวย มาดิ สวยโอ้กระสุนเราเยอะจัด เก้าร้อยเก้าสิบ มาดิ แตกแตก คล้ายๆกับ Undawn นะ แต่ผมว่าระบบเกมมันน่าจะ น่าจะมีความแบบ สนุกอยู่ระดับหนึ่งนะ นี่ค้นของได้ในบ้าน รูทออก่อน สวยเพื่อนเรายิงไปแล้ว ค้นของ ในบ้านได้นะท่านผู้ชมนะ นี่กดรูทเก็บของได้หมดเลย ไปไปจุดใหม่นะครับ เอ๊ะมันจะปรับปุ่มเลยไหมว่าปุ่มผมว่าปุ่มมันไอ้นี่มันเล็กไปอะ ลองดูก่อนนี้ปรับได้ไหมอ่ะ control sensitivity นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋อไม่ใช่อันนี้ขับรถนี่มา ไม่ได้มันไม่ให้ปรับเนี่ยเห็นไหม คนดูมันไม่ให้ผมปรับ เย่ ย้อนออกมาก่อนนี้ เปิดอ้าวมีซอมบี้ สวย มาคุยกับแม็กก่อน เจมส์จิจิมมี่ไม่ใช่แม็ก ไปที่นี่ฝั่งนู้นหนูบนเขาเลยเหรอเพื่อนโอ้โห โหลดศูนย์ก่อนละกัน ไปฮะทีนี้ แต่เกมผมว่ามันต้องเปิดเพิ่มเสียงขึ้นว่ะ ไป วู้ฮู้สำรวจบนเขาต่อละกันมีอะไรหรือเปล่าเนาะแถวนี้นั่นไงมีซอมบี้ตัวหนึ่ง สวยโอ้โหเกมภาพแม่งอย่างสวยเลยอะ สวยจัดๆเลยอะคนดูทำไงดีวะ เฮ้ย มีอีกตัวเหรอวะมีกี่ตัววะเนี่ยซอมบี้เนี่ย เอาดิเอาดิ มา อันนี้มันลั่นไวไปนะยูซี่นี่อ๋อเราเปิดหอนะท่านผู้ชมนะ โอเค very good boy นี่เปิดเสาสัญญาณนะครับ เชื่อมต่อพื้นที่โอ้นี่ไงเปิดแมปได้แล้วนะ โอเค next one เอาล่ะไปตรงไหนต่อ ดูก่อนนะครับว่ามันจะให้เราไปตรงไหนจุดไหนต่อ ผมไม่นี่ก่อน ไป โซนนู้นโอเคให้มันให้เรากลับบ้านนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวสำหรับเจ้าตัวเกม Darkest Day Mobile นะท่านผู้ชมนะหรือว่า Darkest Day นั่นเองนะครับเป็นแบบเกมแบบว่า แนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะคล้ายๆกับ State of Decay หรือว่า Lost Future เลยนะคล้ายๆกันนะครับก็สร้างพันธมิตรนะครับเอา เอ็น พี ซี มาอยู่ในบ้านทำตาม quest อะไรต่างๆมีให้เล่นในส่วนของภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีนะครับท่านผู้ชมนะไอเกมนี้มันมาจากเกาหลีเนาะท่านผู้ชมเนาะเออลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย